สวัสดีครับพวกเราลิปตานะครับ วันนี้มีเพลงใหม่มานำเสนอครับ
ครับ
เพลงชื่อว่าไม่เป็นไรครับ เป็นลิปตา featuring กับ TJ สาม สอง หนึ่ง
ครับ
อ่า
ก็ เมื่อวานเพิ่งไปถ่าย เอ็ม วี มาครับพี่แทน
ครับผม
ก็มีคุณ จอยลินลณี แล้วก็มีคุณอเล็กธีรเดชเนี่ยมาช่วยเล่นให้ครับ
อ๋อ โอ้โห สองคนนี้ก็ฮอตมากนะครับ คุณไปหาคิวมาได้ไง
ผมผมไม่ได้ขอเขาครับ คืออยากให้เขามาเล่นอยู่แล้วแต่ว่ามีคนอื่น คือชื่อทารนหรือยังไงเนี่ย เป็นคนติดต่อให้
อ๋อครับผม โอ้คนนั้นนี่เก่งมากนะครับ
เก่งมากครับก็
ได้เอาสองคนนี้มาเล่นได้เนี่ยสุดยอด
ดีใจมากเพราะว่านานๆเราจะมี เอ็ม วี แบบฟอร์มใหญ่ๆ หน่อย
ครับผม
แบบเต็มที่จัดเต็ม คือไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทีมงานผู้กำกับอะไรมีความสุขมากเพราะว่าพี่จอยเล่นเก่งมากอะไรก็เล่นดีมาก
ครับ
คือรวมมาแล้วเล่นแล้วแบบโอ้โหรู้สึกว่าประทับใจมาก
คัตโตะถึงขนาดต้องขายรถตัวเองนะฮะ เพื่อไปดึงสองคนนี้มาเล่นให้ ขอบคุณมากแล้วคัตโตะ
ครับผมไม่ต้องขอบคุณ ยังไงก็หาช่วยวิธีขายด้วยแล้วกัน
<laughs> ได้ครับผม
ครับ
เพลงนี้นึงค่ะว่าเป็นเพลงยังไงบ้างอ่ะ
ครับผมเพลงไม่เป็นไรนะครับ เป็นเพลงช้าที่มีจังหวะนะครับ เป็นสไตล์ลิปตา เป็นเพลงที่พูดถึง อารมณ์ของคนที่เหมือนไปกันสุดทางแล้วครับ ในเมื่อเรารั้งเขาไว้ไม่ได้เนี่ย ในท้ายสุดเราก็ทำได้ดีที่สุดคือการปล่อยเขาไปนะครับ ก็เพลงนี้ตอนที่เขียนกันเองก็ชอบมันเองมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรสักอย่างอยู่ในเพลง ก็เลยไปชวนน้อง ที เจ นะครับ ทรี ทู วัน มาแรปให้ ซึ่งเราเนี่ยชอบเขาตั้งแต่เพลงแน่นอก ชอบเขาตั้งแต่เพลง ทรี ทู วัน ทั้งหลายที่ดังๆครับ
ชอบแต่เพลงนั้นอก ครับ
ชอบ
ดีครับ
อายุจะมันยังไงก็ไม่ทราบอย่างเงี้ยมันเท่มากนั้นก็เลยเอ้ยเอามาแรปดู
อ๋อครับ ก็เรียกว่าแบบเสร็จออกมาแล้วก็ประทับใจพวกเรากันเองอะผมก็ไม่รู้ว่าแฟนเพลงจะชอบเขาแล้วแต่ว่า
<laughs> ใช่
ก็เป็นเพลงที่ เออ ตื่นเต้นแหละ เพราะว่าเพราะว่า
อืม
เอ็ม วี ทั้งหลาย ทุกอย่างมันจัดเต็มมากก็เลยแบบเฮ้ย มันมันจะต้อง มันต้องมีลุ้นอะมีลุ้นนิดนึงว่าเออมันจะเป็นยังไงหรือเปล่ามีลุ้นมีลุ้นครับ
อืม ครับ เพลงและ เอ็ม วี จะได้ฟังพร้อมกันนะครับ ภายในต้นมีนานะครับผมตอนนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าผู้กำกับ เอ็ม วี เนี่ยเขาจะตัดเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าตัดเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยปั๊บเท่านั้นเลย
ครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวรอดูรอฟังกันนะครับ
ต้นเดือนมีนาน่าจะได้
อืม
ฟังกันครับ
อ่ะ ก็โตะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า ไอเพลงไม่เป็นไรเนี่ยเป็นแบบโปรเจกต์พิเศษ
ใช่ อืม
นะครับก็ เรียกว่าแบบเฮ้ยลองแบบ ลงตังค์เยอะทำกันเองเพราะว่าพี่แทนมีตังค์เยอะครับ ลองดูว่าพี่แทนลงตังค์ไว้เยอะจะเป็นยังไง
ขอบคุณมาก บอกแล้วคัตโตะอุตส่าห์ขายรถขายบ้านนะฮะ ก็ต้องลองดูว่าจะเป็นยังไง
อ่าเป็นโปรเจกต์พิเศษเพราะฉะนั้นก็
อืม
ผมว่า ครั้งนี้มันลุ้นกันว่าเฮ้ยพอทำ
อืม
เอ็ม วี เยอะเนี่ยจะเป็นยังไงปกติเนี่ย เอ็ม วี ไม่มีตังค์เลย มาลองกันดู
<laughs> จริงๆ ครับผมประมาณนั้น
อ่า
ได้ครับ